สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ ปลาตะเพียนนึ่งนะคะ ก็จะมีปลาตะเพียนค่ะพี่มิตรเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วเอามาบั้งถี่ๆเลยนะคะ แล้วก็หมักไว้นะคะ หมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าใครมีเวลาก็ หมักนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมีผัก มะเขือค่ะ กวางตุ้งดอกค่ะ บวบงูแล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็มีตะไคร้ใบมะกรูด ข่านะคะ ดอกแคค่ะ ผักชีแล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็มีพริก มีหอมแดง มีกระเทียมนะคะ เราจะคั่วแล้วก็ตำนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเครื่องสมุนไพรยัด ในท้องปลานะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาขึ้นนึ่งเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอากวางตุ้งดอกลงไปเลยนะคะ กวางตุ้งดอก แล้วก็มีบวบงู แล้วก็มะเขือค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะพี่มิตรจะใช้รากผักชีวางบนตัวปลานะคะ พร้อมกับใบผักชีค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอาดอกแคนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่ผักเยอะๆค่ะ ผักเยอะๆแน่นๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝานึ่งไว้นะคะ นึ่งไว้จน ปลาสุกเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาเปิดดูนะคะ สุกแล้วนะคะ ทั้งปลาทั้งผักสุกหมดแล้วนะคะ ผักก็จะออกนิ่มๆหน่อยนะคะสำหรับคน คนแก่ทานได้เลยนะคะ แล้วเราก็จัดเสิร์ฟใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ น้ำจิ้มเราก็ทำไว้แล้วนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ พี่มิตรต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ